พงศ์นายกเทศมนตรีตำบลทุ่งกวาวที่เคารพยิ่ง กับผมนายอนุสรณ์ พุ่มระกา ผู้อำนวยการโรงเรียนรัฐราษฎร์บำรุง พร้อมด้วยคณะครู บุคลากร และผู้ปกครองนักเรียน ที่เข้าร่วมการอบรมในวันนี้ทุกคน รู้สึกดีใจนะครับ และก็ขอขอบคุณในความกรุณาของท่านนายกเทศมนตรีตำบลทุ่งกวาว ที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมผู้ปกครองนักเรียน เรื่อง
เด้อ ยกเลิก โทษคนอื่น เพราะเธอ เพราะเธอ เพราะคนนั้น เพราะคนนี้ เพราะคนนี้ แหมอันตี้จะยกเลิก เดแมสเสจครับ เดแมสเสจ คือการไปยกตั๋วอย่างลูกของคนข้างบ้านมาเปรียบเทียบกับมัน ยกตั๋วอย่างปี้หื้อเปรียบเทียบกับมัน เอาตั๋วเก่าเปรียบเทียบกับมันพ่อง มึงผ่อป้อ
โรงเรียนรัฐราษฎร์บำรุง คณะบุคลากร คณะครูนะครับ แล้วก็วิทยากรจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์